ทหารเนี่ยกำลังใจในการเอาฤกษ์เอาชัยอย่างเงี้ยค่ะ ทหารเนี่ยกำลังใจในการเอาฤกษ์เอาชัยอย่างเงี้ยค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพป่าสักนะครับ ท่านปณิพลนะครับ ปณิพลจอมดวงครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ครับ คุณนาครับสัสดีอำเภอวังชิ้นครับ นางสาว จิตราพรจ่อแก้วครับกศน.อำเภอวังชิ้นครับ นายอุสินทมณีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสักครับ ท่านพัน ครับท่านพันตำรวจโท กันทสิทธิ์พงต่อครับสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองม่วงไข่รักษาราชการ สารวัตรสถานีตำรวจภูธรสลอย
น้ำป่าไหลหลากทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 30 กว่าราย บ้านสองแควหมู่ที่ 4 ได้ตั้งอยู่บนที่ราบเชิงเขา เดิมทีเป็นหมู่บ้านเดียวนะคะ และอยู่ตำบลสรอย แยกการพัฒนาหมู่บ้านเป็นตำบลป่าสักและเป็นบ้านสองแควหมู่ที่ 4 ปัจจุบันค่ะ ข้อมูลพื้นฐานนะคะ บ้านสองแควหมู่ที่ 4 มีครัวเรือน 83 ครัวเรือน มี น้ำป่าไหลหลากทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 30 กว่าราย บ้านสองแควหมู่ที่ 4 ได้ตั้งอยู่บนที่ราบเชิงเขา เดิมทีเป็นหมู่บ้านเดียวนะคะ และอยู่ตำบลสรอย แยกการพัฒนาหมู่บ้านเป็นตำบลป่าสักและเป็นบ้านสองแควหมู่ที่ 4 ปัจจุบันค่ะ ข้อมูลพื้นฐานนะคะบ้านสองแควหมู่ที่ 4 มีครัวเรือน 83 ครัวเรือน มี 170 คน มีผู้ชาย 73 คนและผู้หญิง 97 คนค่ะ ซึ่งการประกอบอาชีพส่วนมากนะคะ ชาวบ้านประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก
ร่วมใจนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับที่ ทำขึ้นมานะครับเพื่อจะ
หมอคนเฮาจะไปว่าเฮาหนุ่มยังบ่ตายเชื่อเราว่าบ่ได้สัก คน หนุ่มจะ ได้ทองฟังก็ได้สร้าง
ทหารเนี่ยมีกำลังใจในการเอาฤกษ์เอาชัยอย่างเงี้ยค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพป่าสักนะครับ ท่านปณิพลนะครับ ปณิพลจอมดวงครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ครับ คุณนางครับสัสดีอำเภอวังชิ้นครับ นางสาว จิตราพรจ่อแก้วครับกศน.อำเภอวังชิ้นครับ นายกิตสินทมณีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสักครับ ท่านพันตำรวจโท กันทสิทธิ์พงต่อครับสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองม่วงไข่รักษาราชการ สารวัตรสถานีตำรวจภูธรสลอย
น้ำป่าไหลหลากทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 30 กว่าราย บ้านสองแควหมู่ที่ 4 ได้ตั้งอยู่บนที่ราบเชิงเขาเดิมทีเป็นหมู่บ้านเดียวนะคะและอยู่ตำบลสรอย แยกการพัฒนาหมู่บ้านเป็นตำบลป่าสักและเป็นบ้านสองแควหมู่ที่ 4 ปัจจุบันค่ะ ข้อมูลพื้นฐานนะคะบ้านสองแควหมู่ที่ 4 มีครัวเรือน 83 ครัวเรือนมี